ความเคลื่อนไหวของทีมเดอะวิดบางกอกกลาส FC ก่อนลงเล่นในศึกฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA คัพรอบ 32 ทีมสุดท้ายล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันที่ 20 พฤษภาคม 2557 ทัพนักเตะของทีม BG ได้ลงฝึกซ้อมก่อนเกมนัดดังกล่าวที่สนามกีฬาราชนาวีสัตหีบกม. 5 ซึ่งสนามแห่งนี้จะเป็นสนามที่ใช้แข่งขันจริง
ร้องตะโกนให้คน
โดยเจ้าวิหาชาตรีฉิมทะเลกองหน้าของทีม
ของเรา
BG ก็มั่นใจว่าทีม BG จะสามารถเก็บชัยชนะเหนือทีมราชนาวีและผ่านเข้าสู่รอบ
ออกมารวมพลัง ออกมาเชียร์กันดังดัง
16 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอล FA คัพได้อย่างแน่นอน
ให้ทีมของเรา ที่จะแข่งไปสู้หัวใจ อยู่ในเกมของลูกผู้ชาย เสียงมีเท่าไร กูร้องตะโกนเข้าไป ขอเชียร์สุดใจ BGFC เราจะเอาชนะเราจะเป็นที่หนึ่ง จะสู้จะลุยจะไปจะคว้าเอาชัย เราจะไปให้ถึงที่หมายปลายทางจะอยู่จะคอยฉลองวันนี้ด้วยกัน วิ่งเข้าไปยิ่งเร็วยิ่งแรงยิ่งดูปราดเปรียวว่องไว บุกตะลุยไปชิงเอาชัย ซัดเข้าไปให้เต็ม
ก็ความพร้อมแบบนี้ก็มั่นใจนะครับที่จะ มาชนะที่ระยองให้ได้ ก็มั่นใจว่าทุกคนจะช่วยกันเล่นแล้วก็ เก็บชัยชนะกับลีโอเรา ก็พรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ยากเหมือนกันนะเพราะว่าเป็นบอลน็อกเอาท์คือบอลแมตช์เดียว ก็ต้อง มีสมาธิกับเกมเราทุกคนต้องมุ่งมั่นเยอะๆครับพรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสได้ลงสนามก็จะทำเต็มที่ครับ ก็พยายามจะยิงประตูให้ได้ ถ้ายิงไม่ได้ก็ขอให้ทีมชนะแล้วกันครับผมก็อยากฝากถึงแฟนบอล BG ทุกคนนะครับให้ มาเชียร์กันที่สนามหรือว่าส่งแรงใจแรงเชียร์หรือว่าดูอยู่หน้าทีวีอยากให้ทุกคน ช่วยกันเชียร์ BG เยอะๆเพื่อที่เก็บชัยชนะวันพรุ่งนี้ครับ